ฟันเข้าไปฟันเข้าไปเอา สุดยอด ไม่เป็นไรหรอกสบาย สวัสดีครับวันนี้เราจะไปเล่นเกม Kunitsu-Gami ใน part ที่ 11 มาด่านต่อไป แม่น้ำอีกแล้วเป็นพิษอีกป้าเนี่ย มาเป็นรถม้าแหละ มันยิ่งไปมันยิ่งแย่ลงวะเนี่ย อาการโยชิโร่แย่ลงเรื่อยๆเนื่องจากผลของมลทิน เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่โซจะสูญเสียร่างกายภาพของเขา คืนนี้จะต่อสู้ดุเดือดมากควรจะเตรียมตัวให้มากกว่าปกติ มอบหมายหน้าที่ให้ชาวบ้านและสั่ง ช่างไม้ให้ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆในพื้นที่ด้วย มันก็เดือด ทุกคืนนั่นแหละ <laughs> ซ่อมประตูก่อนเลยแล้วกัน ดูเหมือนโยชิโร่จะเดินไม่ได้ มามีกี่ตัวว่ามา แย่ ชึบชึบ เยอะจริงๆ เยอะมาก นี่ ไอ้12 อันเลยแหละ12 อันแล้วมนุษย์มีกี่ตัวเอ้ยมีกี่คน ปิ้ว แล้วชุบ แต่เนี่ยกับพี่ บังมันทุกทิศเลยแล้วกันเอา ฝั่งนี้ คือ มีรูปแบบอื่นด้วย กวางน้อย ไปอยู่กับโยชิโร่หน่อยนะ โอเคขอมนุษย์หนึ่งคนจ้า อย่า มาแล้ว เปิดกล่องให้หน่อยนะ ยังไม่ถึงครึ่งเลยเหรอเนี่ย สวย ตกแล้ว โอเค ซ่อมไปนะ มีไหนอีก ข้างหลัง น่าจะในนี้แหละที่เราควรจะเข้าไป ใช่ที่แรกที่โยชิโร่วิ่งออกมาปะ โอ้ ยังไม่หมดอีกเหรอ นี่อยู่ ทางนี้ โอเค อีกสองอัน ไหนเว้ย อยู่ไหนอีกอันหนึ่งอ่ะ ไอ้ข้างในนี้ปะ ซ่อมหน่อยจ้าข้างในจริงด้วย โอเคเรามี ชาวบ้านอยู่กี่คน ไม่รู้แต่เยอะมาก เอาละ พวกนี้เขาทำงานมา ประจำตำแหน่งหนึ่งตัว อันนี้ทำเสร็จแล้วใช่ไหมมาทำอันนี้ต่อ อันนี้เขาซ่อมอยู่เนาะ คนนี้อยู่ข้างๆโยชิโร่ สองฝั่ง แล้วก็ด้านหน้า ด้านข้างมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย โอ้ย ผู้ชายอยู่สาม ที่เหลือผู้หญิงหมด มา เรียกรวมก่อน โอเคเอาเป็น นักธนู แล้วก็ support ผมได้ตัวใหม่มาน่าสนใจ นี่ครับ องเมียวจิ แล้วก็เอา support มา องเมียวจิ เดินไปเดี๋ยวเพ่ วันนี้ก็เอาเป็น ขวาน และหอก ส่วนนี้ก็นักธนู นักธนูควรจะไปอยู่ข้างหลังดีวะ นักธนู โอเค ไป แล้วก็มาคนหนึ่ง อย่างนี้ มา ส่วนด้านหลังรอ3คนนั้นออกมา คุ้มกันด้านหลัง อันนี้คืออะไร กับดักเหรอ ซ่อมเร็ว ใช้เวลาอยู่ แต่ไม่นานนัก ตรงนี้ไม่ต้องทำประตูแล้วกัน เพราะว่าประตูมันค่อนข้างใช้เวลา ใช้เวลานานมากกว่าจะทำเสร็จ ข้างหลังนี่อาจจะไม่มีใครมาก็ได้ คิดว่านะ แต่ เดี๋ยว ไม่ใช่ กูไม่ได้จะถ่ายรูป วางกับดักเอาไว้ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จยัง ยังไม่เสร็จ ทำข้างหน้านี้ด้วย มาเร็ว ขออีกอันเดียว จะทันไหมเนี่ย เฮ้ย ตรงนู้นเสร็จแล้ว โอเค วางกำลังก่อน เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปตอน คนมาก็ได้ มา มาเร็ว มาเร็ว เอา ขวาน วันนี้ก็นักธนูแล้วกัน นี่ก็ ขวาน จัดไป วางด้วย ขอไปดูข้างในก่อน มีกล่องด้วย เปิดให้หน่อยจ้า เดี๋ยวกดผิด ครบแล้ว กล่องอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ อยู่ตรงไหนวะ เอา อุ้ย อย่าบอกนะโดนผนึก โอ้นางสาร อ้าวกูหายไปด้วย อีกแล้วไม่ได้เล่นอีกแล้ว เป็นร่างไร้วิญญาณตามเดิมครับ แล้วก็ใส่เข้าไป มีเป็นพันด้วย ระวังกองกำลังล้อมรอบละดีแล้วที่วางไว้แบบนี้ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าศัตรูจะ มาจากทิศไหน อือหือ อือหือคงจบในพริบตาแน่ๆ <laughs> มาเหรอ โอเคไปตีมันจาก ทางนู้นดีกว่า มันยืนพังประตูชิวเลย ทิ่มเข้าไปเออเออเออละ หลังก็มา ไม่เป็นปัญหา แล้วมันเดินผ่านไอ้นั่นผมมาได้ไง ยิงเข้าไปตัวแตก เออเออ เดี๋ยว ต้องใช้นักธนูคนหนึ่งมาคุ้มกัน มา ในเมื่อมอนมาฝั่งนี้ ยิงมัน เออ ยิงเข้าไป ยิงเนี่ยเออ ไม่ได้ไปทำอะไรตรงนู้นโอ้ยประตูพังแล้ว ข้างหลังต้องมาช่วยข้างหน้าแล้ว จัดไป เดี๋ยวนะ แล้วอีกคนนึงอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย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  มานี่แล้ว โอเคลืมเก็บของ เอาไม่พอ ขอนักธนู support ไปอยู่ข้างหน้าไป องเมียวจิ ไปข้างหน้าเช่นกัน เพิ่มเลือด ใส่ซับใส่ซับ ไปข้างหน้าอีกหน่อยดิ แล้วก็ มาช่วยกันใกล้ๆใกล้ๆหน่อย ข้างหลังให้นักธนูจัดการพอ มาตรงนี้ ยิงคุ้มกัน ส่วนเอง ไม่มีประโยชน์เลยข้างบนนี้ ไปช่วยตรงนี้แล้วกันนะ ก็จัดไป แล้วก็อีกคนหนึ่ง ที่จะลืมไปไม่ได้กลับมานี่เฮ้ย มา ต้องการ support เก็บเลือด อย่าตายนะ ยังเปลี่ยนไม่ได้ ขอของหน่อยครับ มันโอ้โหไอหมอนี่ ไปตืบมันดิ เอา ฟันเข้าไปฟันเข้าไปเอา สุดยอด ไม่เป็นไรหรอกสบาย ตัวแตกเตะ อะไรอีก ฮะ ด้านข้างเหรอ ด้านนู้นโอ้โห มันคืออะไรอ่ะ เป็นประตูใหม่2 จุด เย้ย โอ้โห แบบนี้มันก็เกินไปหรือเปล่า <laughs> มึงทำแบบ มึงทำเกินไปหรือเปล่า ไปใกล้ๆกันหน่อยเฮ้ย ช่วยกันหน่อย โอ้โหตีไม่เข้า โอ้โหโอ้โห มาแล้ว ตัวใหญ่ใช้ด้วยให้เลือดลดแล้วเว้ย อย่าได้ของโอ้โหตีไม่ยั้ง อะไรก็ช่าง support ห้ามตาย มีคนมา ยิงเข้าไป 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 ยิง ยิง นั่นแหละ ได้ละ support ตัวที่2โอเค ไปช่วยเพื่อน เดี๋ยว เอาแล้วตัว sup กูตาย องเมียวจิ โอ้ย ขอแบ่งมาตัวแล้วกัน คุ้มกัน ฝั่งนี้หน่อยเฮ้ย สวยยิงเข้าไป ทิ่มเข้าไปเยี่ยม ทิ่มมัน เออ เฮ้ยตรงนั้นตายแล้ว โอเค ช่วยใครอ่ะ มันมายังไม่ถึงเลยโยชิโร่อย่าเพิ่งแตกตื่น อ๋อเต็มไหม เรียบร้อย ผ่านแล้วโอ้ย เฮ้ยคนชั่ว ผู้รับใช้มิโกะ เอ้ย มานี่แล้ว พวกมึงสองคนอ่ะมานี่แล้วไปไหนอ่ะอ๋อ ลากรถเหรอ ท่านมิโกะเดิน ท่านมิโกะเดินไม่ไหว โอ้ขาสั่น กระซิบข้างหู ใกล้เกิน คนอื่นทำไม่ได้ล่ะ <laughs> คนอื่นไม่มีปัญญาแบกผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้คนเดียวล่ะ มันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องเท่าไหร่เลยนะ งั้นเราจะไม่เห็นโยชิโร่ไล่ลำอีกแล้วเหรอ สองอันผ่านด้วยอะไรวะ ห้ามใช้ จะบ้าล่ะ โอเค คงมีอะไรให้ซ่อมแซมเพียบเลยแน่เลย ไม่น่ามีบอสว่าแล้ว อ๋อโอเคไม่เกี่ยว โอเคไปดูซิว่ามีอะไรซ่อมไหม เหมือนมันจะมีบ้านที่พังอยู่นะ นี่ไงโอ้โห โยชิโร่นั่งบนแท่น ไปดูเด่นดิ เป็นไงบ้าง อ๋อเข้ามาทำไมเนี่ย เป็นยังไงบ้างโอ้โหแขนดำไปเลย ขนมชิ้นนี้คงจะไม่อิ่ม เอาชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะอะไรดีวะ เนี่ยไม่ ไม่ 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 นะซากุระโมจิ จะกินได้ไหมอ่ะ อยากรู้อ่ะ เฮ้ยกินแล้ว ดู อ๋อ โอ้โห คำมาเลย อ้าม เหมือนกูกำลังเลี้ยงสัตว์ไงไม่รู้ โอเค มาเก็บมีไม้ด้วย โอ้แล้วแผนที่อย่างกว้าง สำรวจก่อนครับว่าใช้กี่คนใช้อะไรบ้างนะครับ ผมไม่ได้ฟันเลยอุตส่าห์จะลองท่าใหม่เนี่ย โคตรเซ็งเลยมันจะใช้ไม่ได้โชว์เลย ไม้มีกี่ชิ้นอ่ะ เดินสำรวจอันนี้แล้วก็เก็บไม้ไปด้วยแล้วกัน อันนี้ต้องใช้ไม้ปะ นี่ไงไม้ ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ไม้ มีลูกแมว อย่างละห้าห้าห้าเยอะแยะไปหมด หมดยังไม้ ข้างบนนั้น นี่อีก มีหมาเฝ้ายามด้วย อันนี้ต้องใช้ไม้สอง ครบยัง อันนู้นห้า อันนู้นไม้ ไม้เอาไม้ให้หมดก่อนแล้วกันนะ มา โอเค ไม้สองแล้วก็ ตรงนี้ไม้อีกสอง โอ้ผู้หญิงแบกไม้ท่อนไปเลย <laughs> แล้วก็ตรงนู้นสอง เดี๋ยวนะ ถ้าตรงนู้นสองงั้นก็จะเหลือห้าใช่ไหม ก็ใส่เข้าไปเอาทีละฝั่งก่อน แล้วก็อันนี้อีกสาม มา ส่วนไม้อีกสองก็ไปไว้ตรงนู้น ที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาสร้าง ต่อ โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เอาไป part ละด่านพอเนอะ